สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดเช้านะครับ ที่อำเภอ ชาติการนะครับ ก่อนขึ้นภูนะครับ แล้วก็มาแวะหาซื้อของไปกินตอนเช้า แล้วก็กินตอนที่เดินขึ้นระหว่างทางนะ
อันนี้กับ อันนี้หมูอะไร
หมูโบราณค่ะ หมูโบราณจะหวานน้อยกว่า แล้วก็หอมผักชี
ครับเราถึงที่ทำการอุทยานแล้วนะครับ ติดต่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอรถ ไปส่งณ จุดเดินนะครับ จุดเดินขึ้นภูนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ พร้อมเดินทาง
ฟิต 100% แน่นอน
ผู้พิชิต ภูกระดึงเอ้ยไม่ใช่
<laughs> ภูสอยดาว คนก็ประมาณ 500 คนนะครับ วันนี้ที่จะ ขึ้นไป บนภูนะครับ
ว้าว
เตรียมตัวไปขึ้นภูกันครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ พร้อมรุย
ไม่ใช่ทางเดิน
ไปครับพร้อมรุยเห็นหันโกล ค่อยๆไปไม่ต้องรีบพี่
หอบเลย
สะพานน้ำตกนะครับ เราก็อยู่ในโซนป่าไผ่นะครับ ไหวไหมครับ
ไหวครับ
สบายมาก
สู้ตายครับ จิบจิบ
สัญญาณที่ฉันเรียก ไม่มีหมายเลขรับสาย ผ่านเนินส่งญาติมาแล้วนะครับ จะเป็นผู้ประสบภัย
สุดจริง สุดจริง
<laughs>
Uh-oh.
ซีนอยู่บ้านที่นั่งกินเหล้าดีๆก็ดีอยู่แล้ว
มาไหมวะเนี่ย
ข้างบนมีที่พักพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ข้างบนนู่นเลย
Oh my god.
ถึงเนินปราบเซียนแล้วครับ ยัน
เพื่ออะไรอ่ะกองทุนหมู่บ้านท่าช้าง
ขึ้นมาโลครึ่งเอง นั่งก่อนนะ
ตายตายตาย หยดปุ๊บน้องเหงื่อพี่แชมป์ นั่ง
ร้อนดิพี่ตรงนั้น อีก 3.5 กางเต็นท์ตรงนี้เหรอครับ กางเต็นท์ตรงนี้เลย
กางเต็นท์ตรงนี้
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นละ เกือบตาย
เราก็มากัน ครึ่งทางแล้วนะครับ
ว้าว
เราใกล้จะถึงเนินมรณะแล้วนะครับไม่ ประมาณสัก1 กิโลนะถึงเนินมรณะแล้ว นะครับพี่ไหวไหมครับ สู้
สู้
สู้ตาย
เดี๋ยวนิดนึง
ใกล้แล้ว
ใกล้ละนิดเดียว
ใกล้ถึงเหรอ
What?
ใกล้เป็นลม
Oh my god.
โอเคครับผมไปกันต่อครับ ถึงเนินป่ากอแล้วนะครับผม ใกล้ถึงแล้วครับ เดี๋ยวแวะพักกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ น่าอีกสัก2 กิโล
มีคนเดินขึ้นไปข้างบนเป็นจุดเลย
มีอยู่แล้วพี่ก็ต้องมีคนขึ้นไปอย่างพวก ชาวบ้าน หรือเจ้าหน้าที่ พิทักษ์ป่าไง ก็ต้องเดินตรวจอยู่แล้ว เผื่อมีคนตัดไม้ ไปครับทุกคน กันต่อครับ ใกล้ถึงลานสดแล้วครับ นู่นเนินนู่นนะ กระเป๋าแดงนู่นนะ
ต่อเลย
นู่นครับ
อ๋อแสดงว่าอยู่ทางนู้นเลย
ใช่ ถ้าขึ้นนี่ไงไปไงพี่
หยิบไปหยิบมาภาพหล่นลงไปเรียบร้อยเลย
ใกล้ถึงเนินมรณะแล้วครับ นู่นไหนพี่ฮะกระเป๋านู่นเขาขึ้นไปนู่นกันอ่ะ โอ้นู่นเลยนี่กว่าพี่อัน นั่นเห็นไหมนะขาวๆนะคนขึ้นน่ะนะ เห็นไหม ขาวๆน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เขาเห็นนะเดี๋ยวคนเดินขึ้นไปน่ะ
โอ้ย
นั่นแหละ
เออนู่นน่ะสีแดงก็ดี
1.5 สุดท้ายเลยเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเป่าแดงแต่ไอ้แดง
นู่นน่ะขาวๆด้วยนะลูกหาบขึ้นไปนั่นน่ะ
สูงไม่สูงไม่เห็น
ไม่เห็นเห็นตัวคนตัวมดทีเดียวนะ เราต้องพักตรงนี้ก่อนสัก ยาวๆนะ ถึงแล้วครับเราถึงเนินมรณะแล้วนะครับ เนินสุดท้ายเลยครับ 1.5 กิโลเมตรนะครับก่อนขึ้นไปถึง ลานสนนะครับ แต่มองไปก็ไม่เท่าไหร่หรอ
โอ้ยก็ไม่เท่าไหร่ มันไม่ใช่นะ
จริงเหรอครับ
มันไม่ใช่ มองดูไม่เท่าไหร่
นะครับต้องขึ้นไปยอดภูนู่นนะครับ
พี่ชิดครั้งแรกก็เอา หนักสุดเลย พี่ชิดหมายถึงว่า เดินครั้งแรก
ในครั้งแรก
ก็เล่นสนักสุดเลย
เอาหนักเลย
Oh my god.
เดินครั้งแรกน้องก็พามาหนักเลย จัดให้หนักๆ
ดีนะไอ้ป๊อกไม่มาด้วยมันกลับบ้านแล้วกัน จะนอนรออยู่
ขึ้นกันต่อครับ ใกล้ถึงแล้ว แต่ก็ดีนะแวะถ่ายรูปด้วยมันจะได้ไม่เหนื่อยนะ จะได้พักแบบพักไปในตัว ใกล้ถึงแล้วครับ มาคนเดียวเหรอครับ
เพื่อนนำไปแล้วค่ะ
คนสำรวจนี่ก็เก่งนะพี่เนาะ ว่าแบบเดินแบบ โอ้พวกเจ้าหน้าที่อะไร เขาคงจะเดินสำรวจป่าแล้วก็เจอมีลานกลางเต็นท์นะอะไรเงี้ย สามารถเดินป่า ขึ้นมากางเต็นท์ได้อะไรเงี้ย คิดถึงโค้กเย็นๆนะครับผม สักกระป๋อง <sighs> พอถามความรู้สึกครับเป็นไงครับครั้งแรก
ครั้งแรก สุดเหมือนกันนะครับ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ใจสู้อยู่
ผมแย่เกือบแย่
แต่เกิดแย่
เกือบแย่เกือบหลับแต่กลับมาได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้
Oh my god.
ครับผมอีก500 เมตรนะครับผมเราจะถึง ลานสนแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็เดินกันมาประมาณ5 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงนะ พักหายเอาแรงก่อนเมื่อกี้เกือบแย่เหมือนกันพี่ไอ้ตรงไอ้นั่นนะ
What?
ตอนแดดออกอะ
เกือบเหมือนกันใช่ไหม
เกือบเป็นลมแดดเหมือนกันตอนแดดออกมันร้อนมากเลย มาชิวๆอยู่มาเจอแดดนี่แย่เหมือนกัน ยังครับนี่ครับอีกนิดนึง500อีก500 เมตร ก็เลยอีก500 เมตรก็เลยนั่งพักก่อนดีกว่า
หนูเห็นกระเป๋าแล้วหนูก็เลยว่ามันต้องใกล้จะถึงแล้วแน่เลย
<laughs>
มันต้องถึงแล้วแน่เลยสิไม่ใช่
ไม่ใช่ เราก็นึกว่าถึงทางลาดแล้วจะถึงแล้ว นู่นนะเดินเดินวนไปนู่นนะ นี่ก็เขียวอยู่นะพี่นะ มันก็ไม่ได้แห้งมากหรอก
เริ่มเย็น
นี่เพิ่งบ่าย 3เองนะเนี่ย
เออบ่าย 3เย็น
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
Always a loser claiming it was never a race.
นู่นนะครับ ยอด 2100 นะครับ ยอด
Wow.
ข้าวไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลกครับ ที่ภูสอยดาวครับ
Wow.
อากาศหนาวเย็นมากเลยครับ ตอนนี้ เวลาน่าจะ 2 ทุ่ม
เดือนสิบ บุญศาสตร์เดือน10
มานั่งผิงไฟกันนะครับ
ใต้ก็ยังมีบุญอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะไม่เหมือนพวก
นั่งผิงไฟกัน
ก็ยังเป็นพวกเหมือนผู้อีสานมันยังมี งานบุญอะไรเงี้ย
ใช่เป็นงานที่แบบงานประจำที่แบบ
อ๋อ
เหมือนบ้านหนูใช่ไหมคะ
อ่า
ปกติอะถ้าไม่กลับ ปีใหม่ได้แต่ถ้าเดือน10ไม่กลับ มัน feel เหมือนเราไม่กลับไปหาตายายอะเขาก็จะแบบไม่โอเค
อืม
บรรพบุรุษเราอะค่ะไม่ได้ กลายไปเป็น ผีทั่วไปอะเขาอาจจะแบบทำไม่ดีเขากลายเป็นเปรต
เราเหมือน
ซึ่งถ้าเราทำบุญอาจจะไม่ถึงเขาใช่แต่ถ้ามันจะถึงก็ตอนนี้แหละถึงก็ตอนเทศกาลเดือน10นี่แหละ
ทำบุญให้เขา
อ๋อ
มันก็เลยต้องกลับ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เมื่อคืนนะครับ อากาศหนาว เย็นมากเลยนะฮะ ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ถุงนอนก็ ช่วยอะไรไม่ได้เลยครับ ซื้อมาผิด ซื้อถุงนอนฤดูหนาวฤดูร้อนมา นอนหนาวทั้งคืนเลยครับ ช่วงตีสองตีสามยิ่งหนาวมากเลยครับ ตอนนี้คนอื่นก็เริ่มตื่นกันหมดแล้วนะเดี๋ยวไป ดูบรรยากาศข้างนอกกันนะ อากาศเย็นมากนะครับทุกคน บรรยากาศดี สวยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะลากันไปด้วย บรรยากาศดีๆหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now.